เต๋า เศรษฐพงศ์แอบบินตามไปเซอร์ไพรส์แฟนสาวที่ประเทศเกาหลี เกือบโดนเซอร์ไพรส์กลับ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักอีกหนึ่งคู่ที่หวานกันมาก และคบกันมานานหลายปีอย่าง เต๋า เศรษฐพงศ์และแฟนสาวนอก วงการ ติ๊กกี้วิลาสินีซึ่งทั้งคู่รักกันมานานและมีอะไรเซอร์ไพรส์กันบ่อยๆล่าสุด เต๋า เศรษฐพงศ์ได้ไปเซอร์ไพรส์แฟนสาวที่ประเทศเกาหลี โดยแอบตามไปเนียนๆที่หลัง มีน้องๆคอยช่วยดู ต้นทางให้ และได้ทำการเคาะห้อง พอแฟนสาว ติ๊กกี้วิลาสินี เปิดประตูออกมาตกใจที่ เต๋า เศรษฐพงศ์ตามมาไง และมีการเขียนแคปชั่นอีกว่า อึ้งเลยสิครับสุดท้ายเซอร์ไพรส์ได้สำเร็จ แต่ทว่าแฟนสาวอย่าง ติ๊กกี้วิลาสินี บอกว่ามาได้ไงเซอร์ไพรส์แบบนี้ เดี๋ยวเจอเซอร์ไพรส์กลับนะทำเอาเต๋า เศรษฐพงศ์ต้องรีบขอเข้าไปในห้องเลย งานนี้ทำเอาแฟนคลับชมว่าน่ารักกันจำนวนมาก